คนที่ไม่ชอบเนี่ยทำดีให้ ให้ตายยังไงเขาก็ไม่ชอบอะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อยู่ให้เป็นในเรื่องของเจตนาดูที่เจตนาว่า ว่าสิ่งที่เราทำอะมันไม่ได้มีเจตนาอย่างอย่างอย่างที่พวกคุณไม่ชอบผมไม่สะเทือนอะเขามีเน็ตอะเขาจะเม้นอะไรก็เรื่องของเขาอะแต่ก็อย่าด่าแรงมากอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าวันไหนเขาไม่ได้เติมเน็ตเขาก็ไม่ได้เม้นเราอะแค่นั้น ก็อย่างเรื่องพี่มดดำนะครับดราม่าก็จริงๆผมก็ต้องบอกว่าเราเป็นแบบแสดงกันเราแบบว่าให้เราแบบขำๆอะไรไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออ ไม่อยากให้คนแบบไปคิดมากอะไรเงี้ยครับเพราะจริงๆแม่มดเขาก็รู้ว่าเราเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ
แล้วเสื้อก็คือไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับเอาไปคืนเขาครับทุกตัวก็ไปคืนเขาตลอดนะครับ ไม่เครียดเลยครับ ครับผม
แล้วก็เรามีวิธีรับมือหรือจัดการกับมันยังไง
อืมไม่รู้เลยรับมืออะไรไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำครับ
ได้คุยกับพี่มนต์ทำนอกรอบไหมแจ๊ค
คุยเขาก็แก้ให้เราเพื่อแบบว่าให้มันไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยครับเรามองว่า เอ่อเจตนาเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับครับพี่
ไม่ได้มีเจตนาร้ายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับพี่ก็ดูที่จังหวะครับเพราะอย่างเช่นบางทีถ้าเราทำอะไรแล้วมันไม่สนุกเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์ที่มันแบบให้มันสนุกเพื่อให้ ให้คนที่เขาชื่นชอบเราอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ก็ชอบเราอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเราเราไปห้ามเขาไม่ได้ครับ ครับผมผมว่าจริงๆแล้วมันมีมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติอะครับคือ คนที่ไม่ชอบเนี่ยทำดีให้ ให้ตายยังไงเขาก็ไม่ชอบอะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อยู่ให้เป็นในเรื่องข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 องเจตนาดูที่เจตนาว่า ว่าสิ่งที่เราทำอะมันไม่ได้มีเจตนาอย่างอย่างอย่างที่พวกคุณไม่ชอบผมอะไรเงี้ยครับ ไม่สะเทือนอะเขามีเน็ตอะเขาจะเม้นอะไรก็เรื่องของเขาอะเพราะว่าถ้าวันไหนเขาไม่ได้เติมเน็ตเขาก็ไม่ได้เม้นเราอะแค่นั้น
ที่คุยกับพี่ตั๊กแล้ววิดีโอคอลอาบน้ำ
คือ โทรว่าแบบเอ่อของส่งแล้วคือเราจะทำหลายอย่างช่วงนี้เราวางแผนหลายๆอย่างแล้วเราก็แบบ ลืมว่าแบบเฮ้ยแมทเขาโทรมาแล้วของถึงแล้วเราก็ดันแบบจังหวะอยู่ในห้องน้ำพอดีก็เลยแบบโทรไปแบบคือไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ก็แม่เขาก็ตกใจมึงมาโทรอะไรตอนกูอยู่ในห้องน้ำเอ้ยมึงอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยแม่ตาเขาก็บอกมึงโทรมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบสลับกันเวลาผมโทรไปหาแม่แม่เขาก็อาบน้ำมันเป็นจังหวะแบบจังหวะแปลกๆทั้งนั้นเลยครับบังเอิญมากครับก็ดีที่ไม่มีดราม่าใน ไอ จี เขาอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น
แต่ดราม่าได้ดราม่าได้เขาเขาเติมเน็ตอะให้เขาด่ามา ซีเรียสทำไมอะซีเรียสทำไมใช่ไหมล่ะพี่ก็มีคนด่า ถูกป่ะใครก็โดนด่าหมดอะ แต่ก็คือ ด่าก็คืออยู่ในขอบเขตด่าแบบว่าด่าแบบเราได้ด่าแบบให้มันมันมีเหตุผลอะไรเงี้ยอะไรที่เราผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรที่เราไม่ผิดเราก็ถ้ามันเกินเหตุมันก็ ว่ากันไป ในเรื่องของ อ่าการฟ้องหรืออะไรเงี้ยถ้ามันเยอะไปอะไรเงี้ยแต่มันเราเรายังฟ้องไม่เป็นเนี่ย ใช่
แต่แสดงว่าคือก็คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าถ้าสมมติมันหนักๆก็อาจจะมีใช่ไหม
แต่ไม่ไม่รู้อ่ะไม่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 ได้ซีเรียสอ่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจอ่ะคือเราก็มองว่า เขาก็คงแบบ เขาก็คงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อ่ะ พี่อย่าด่าผมนะอะไรเงี้ยปล่อยเขาไปเขาเติมเน็ต
แต่เรียกว่ากับพี่ตั๊กนี่คือเป็นความสนิทใช่ไหมแจ็คที่เราเล่น
ก็จริงๆผมมองว่ามันมันเป็นการแบบแซวเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วอีกฝั่งตรงข้ามเขาชอบเขาก็เลยแคปเอาไปลง อะไรประมาณเนี้ยครับ ฮะ ใช่ใช่อะไรที่มันมีความสุขได้เราก็ทำครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือก็ อย่าลืมอ่าพยายามช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ หัดพยายามแบบช่วยเหลือคน แล้วก็หมั่นทำบุญดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยที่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 มองว่า อะไรที่คุณ ข้อข้อห้ามในการลืมทำครับแค่นี้ครับเพราะทุกนี้มันมันมันแบบ เครียดกันง่ายอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าบางอย่างคือเราเราก็ต้องหมั่นทำดีก็คือคอมเมนต์นะครับก็คืออย่างที่บอกว่า เขามีสิทธิ์คอมเมนต์ ก็แล้วแต่เขาแต่ประเด็นคือเราต้องดูจุดประสงค์ของเราก่อนว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้น แล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกเราก็ปรับปรุงตามที่เขาบอก แต่ถ้าเราไม่ได้รู้สึกหรือเราไม่ได้อะไรเราก็ไม่ต้องไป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 ใส่ใจหรืออะไรเพราะว่า ผมมองว่าทุกวันนี้ มันมีเรื่องอื่นที่จะต้องเครียดมากกว่านี้ ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญเลยคือหนึ่งงานไม่มีอ่ะค่อยเครียด คนด่าในเน็ตอ่ะก็ปล่อยเขา ถ้าไม่มีงานอ่ะน่าเครียดกว่าคนด่าอีก ใช่ไหมล่ะอย่าไปคิดเยอะ เขาด่าเพราะเขามีเน็ต ให้เขาด่าไปถูกปะล่ะพี่ เราก็ยังเคยอยากอยากด่าคนอื่นเลยใช่ไหมล่ะ เราก็มีมีมีหมดอ่ะทุกคนมันอยากด่าใช่ไหมมันห้ามไม่ได้อ่ะอย่าไปแบบไปด่าแบบจนเกินงามที่ที่ผมมองว่าเพราะถ้าคุณด่าเกินงามเนี่ยมันจะทำให้คนเข้ามาดูคอมเมนต์คุณอ่ะมันจะดูรู้สึกว่าโอ้โห คุณคุณเป็นคนอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ด่าด่าให้มันมีเหตุและผลเช่นแบบ ด่าเราแบบที่แบบ อยากตักเตือนเราอยากสอนเราเงี้ยเราเปิดรับเพราะผมเชื่อว่าการการด่าหรือการเตือนอ่ะผมว่าเขาเอ็นดูเรานะ ดีกว่าเขาไม่ไม่มาใส่ใจอะไรเรานะอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่าด่าแบบอะไรที่มันแบบดูแบบ รุนแรงจนจนจน คนที่มาดูในคอมเมนต์คุณแล้วเขาก็จะมองว่าอุ้ยคุณเป็นสไตล์นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ผมเชื่อว่าจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ด่าเพราะว่า เอ่อ มันมันเป็นมือถือเขาแล้วก็เอ่อมีเน็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าด่าแรงมากอะไรเงี้ยอย่าไปด่าแรงเยอะนะครับก็ผมเชื่อว่าเป็นคนไทยด้วยกันน่ะยังไงเป็นลูกหลานกันน่ะคุณรักกันไว้เถอะนะก็ก็อยากแบบอย่าอย่าไปแบบอะไรที่ผิดก็ตักเตือนอย่าไปอย่าไปใช้คำรุนแรงอะไรเงี้ยครับตักเตือนจะจะดูน่ารักกว่าอย่างเงี้ยนะ ครับผม